คู่มือการทดสอบเพื่อหาค่า ซี บี อาร์ California Bearing Ratio Test
มาตรฐานกรมชลประทานอ้างอิงจาก เอ เอส ที เอ็ม ดี หนึ่งแปดแปดสาม ซี บี อาร์ เป็นการทดสอบที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้คัดเลือกวัสดุที่จะใช้ในชั้นโครงสร้างทาง โดยการเปรียบเทียบหน่วยแรงต้านทานแรงกดของวัสดุดังกล่าว ต่อ หน่วยแรงต้านทานแรงกดของหินคลุกบดอัดมาตรฐานที่ความลึกหรือระยะจมที่เท่ากัน
เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง เครื่องกด Loading Machine อาจเป็นเครื่องชนิดที่มือหมุนหรือมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำให้ฐานหรือแท่งกดเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า นิ้ว หรือ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตรต่อนาที อย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้ดันให้แท่งกดจมลงในตัวอย่างที่เตรียมไว้ในแบบเหล็ก โดยมีความสามารถให้แรงกดดังตาราง เครื่องกดต้องมีระบบหรือติดตั้งอุปกรณ์สำหรับอ่านแรงกดที่เหมาะสมกับความสามารถให้แรงกดสูงสุดดังตาราง สอง อุปกรณ์อ่านระยะจม เช่น อุปกรณ์วัด Dial Gauge หรืออุปกรณ์ตัวแปรสัญญาณ Transducer จะต้องสามารถอ่านละเอียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นิ้ว หรือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มิลลิเมตร โดยมีกลไกจับยึดกับแท่งกด โดยสามารถวัดการเคลื่อนตัวระหว่างแท่งกดกับขอบของแบบเหล็กได้ สาม แบบเหล็ก ทำด้วยโลหะแข็งและเหนียว ทรงกระบอกกลวง มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ บวกลบ ศูนย์จุดหกหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด บวกลบ ศูนย์จุดสี่หก มิลลิเมตร ซึ่งแบบเหล็กยังต้องมีส่วนประกอบคือ ปลอกเหล็ก collar ฐานเหล็ก base plate ที่มีรูพรุน โดยที่ขนาดของรูไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเก้า มิลลิเมตร จำนวนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด รู และกระจายทั่วทั้งฐานเหล็ก สี่ แท่งโลหะรอง Spacer Disc เป็นแท่งโลหะทรงกระบอกตัน มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบจุดแปด มิลลิเมตร มีความสูง หกสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด มิลลิเมตร ต้องสามารถสวมใส่ภายในแบบเหล็กได้อย่างสะดวก ห้า ค้อน แรมเมอร์ ใช้บดอัดตัวอย่างทดสอบในแบบเหล็ก ทำด้วยโลหะ มีขนาดและน้ำหนักตามมาตรฐานการบดอัดดินในห้องปฏิบัติการ หก ชุดอุปกรณ์วัดการบวมตัว Expansion Measuring Apparatus ประกอบด้วยก้านเหล็กที่สามารถปรับความสูงได้ และแผ่นทองเหลือง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบจุดแปด มิลลิเมตร หนา หกจุดสี่ มิลลิเมตร มีรูขนาด หนึ่งส่วนสิบหก นิ้ว จำนวนไม่ต่ำกว่า สี่สิบสอง รู กระจายทั่วทั้งแผ่นเหล็ก นอกจากนี้ยังต้องมี สาม ขาหรือ ไทรพอด สำหรับติดตั้งอุปกรณ์วัด Dial Gauge เพื่ออ่านค่าการบวมตัวระหว่างทำการทดสอบแบบแช่น้ำ โดยที่ชุดอุปกรณ์นี้จะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม เจ็ด น้ำหนักโลหะ Surcharge Weight คือน้ำหนักโลหะรูปทรงกระบอกแบน ซึ่งอาจเป็นชิ้นเดียวหรือแบ่งสองชิ้นก็ได้ โดยมีน้ำหนักรวม สิบ ปอนด์ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบจุดแปด มิลลิเมตร มีรูตรงกลางที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบสามจุดเก้าแปด มิลลิเมตร เพื่อให้แท่งกดสามารถสอดผ่านได้ แปด แท่งกด เป็นแท่งโลหะทรงกระบอกตัน มีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดเก้าสี่ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นิ้ว หรือ สี่สิบเก้าจุดหกสาม บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตร ยาวไม่ต่ำกว่า สี่ นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดหก มิลลิเมตร เก้า เครื่องชั่งที่มีความละเอียดไม่น้อยกว่า หนึ่ง กรัม สิบ ตู้อบที่สามารถควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ได้อย่างทั่วถึงทั้งตู้อบ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ บวกลบ ห้า องศาเซลเซียส สิบเอ็ด กระดาษกรอง เป็นกระดาษขุยน้อยและเหนียว โดยสามารถกรองดินและให้น้ำซึมผ่านได้อย่างรวดเร็ว ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หก นิ้ว หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร สิบสอง เหล็กปาด แท่งโลหะแข็งตรง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดใดก็ได้ ที่สามารถจับได้อย่างถนัดมือ แต่จะต้องมีความยาวไม่ต่ำกว่า สิบ นิ้ว สิบสาม บ่อบ่มตัวอย่าง สิบสี่ เครื่องมือผสมตัวอย่างที่ใช้ผสมตัวอย่างทดสอบกับน้ำ เช่น ถาด ช้อน กระบอกตวงวัดปริมาตรน้ำ การเตรียมตัวอย่างในแบบเหล็ก
การเตรียมตัวอย่างเราก็จะใช้วัสดุดังกล่าว ไปทำการทดลองการบดอัดในห้องปฏิบัติการโดยวิธีการ C เพื่อหาค่าความแน่นแห้งสูงสุด และค่าความชื้นที่เหมาะสม ถ้าขนาดโตสุดของวัสดุเกิน สามส่วนสี่ นิ้ว เราจะต้องหาวัสดุมาทดแทนส่วนที่ค้างตะแกรง สามส่วนสี่ นิ้ว หลังจากนั้นเราจะนำวัสดุ ไป ทำการ เพิ่มความชื้นให้ได้เท่ากับความชื้นที่เหมาะสม แล้วจะนำวัสดุดังกล่าวไปบดอัดในโมล สามโมลโดยให้พลังงานต่างๆกันเพื่อ ให้แต่ละโมลมีความแน่นแห้งต่างกัน
การเตรียมตัวอย่าง เตรียมตัวอย่างจากการสุ่มตัวอย่างโดยวิธีแบ่งสี่หรือใช้เครื่องแบ่งตัวอย่างดินให้ได้มากกว่า สิบแปด กิโลกรัม และร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ สามส่วนสี่ นิ้ว ถ้ามีส่วนค้างตะแกรงเบอร์ สามส่วนสี่ นิ้ว ต้องมีวัสดุทดแทนเท่ากับน้ำหนักส่วนค้างตะแกรงเบอร์ สามส่วนสี่ นิ้ว ขั้นตอนการทดสอบ
การทดสอบก็จะแบ่งเป็นสองแบบ คือแบบไม่แช่น้ำและแบบแช่น้ำการทดสอบแบบไม่แช่น้ำก็คือหลังจากเราเตรียมตัวอย่างเสร็จแล้วเราเข้าเครื่องกด เพื่อหา หน่วยแรงต้านทานแรงกดที่ระยะจมต่างๆแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งคือการทดสอบแบบแช่น้ำ ก่อนที่เราจะไปกดเราก็จะนำ ตัวอย่างนี้เอาไปแช่น้ำเป็นระยะเวลาสี่วันเพื่อดูการบวมตัว และจะมีการวัดการบวมตัวด้วยหลังจากนั้นทิ้งไว้ให้หมาดสักประมาณสิบห้านาที แล้วก็ค่อยนำเข้าเครื่องกด เราก็จะได้ค่าหน่วยแรงต้านทานแรงกดของวัสดุดังกล่าวที่ระยะจมต่างๆกัน
การเตรียมตัวอย่างแบบไม่แช่น้ำ หนึ่ง ให้นำตัวอย่างสำหรับการทดสอบ ซี บี อาร์ จำนวน สาม ชุด ให้มีความชื้นตามปริมาณความชื้นที่เหมาะสม สวพทล สามหนึ่งห้า คู่มือการบดอัดดินในห้องปฏิบัติการ แล้วบ่มตัวอย่างเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในภาชนะกันความชื้น สอง ชั่งน้ำหนักแบบเหล็ก จดบันทึกไว้ แล้วประกอบปลอกเหล็กและฐานเหล็ก แล้ววางกระดาษกรองทับลงไป สาม ทำการบดอัดตัวอย่างแบ่งเป็นชั้นๆ ด้วยอุปกรณ์ซึ่งขึ้นอยู่กับวิธีการทดสอบดังตาราง โดยแต่ละชั้นต้องมีปริมาณดินใกล้เคียงกัน และในชั้นสุดท้ายห้ามต่ำกว่าแบบเหล็ก สูงกว่าแบบเหล็กไม่เกิน สิบ มิลลิเมตร ในขณะที่ทำการบดอัดให้หาความชื้นของตัวอย่างไว้ด้วย ดังสมการนี้ สี่ ถอดปลอกเหล็ก ใช้เหล็กปาดแต่งหน้าให้เรียบเท่าระดับของแบบเหล็ก ในกรณีที่มีหลุมบนผิวหน้าตัวอย่างอันเกิดจากวัสดุเม็ดใหญ่ ให้เติมวัสดุตัวอย่างลงไป แล้วใช้นิ้วกดให้เรียบได้ระดับ จากนั้นจึงปาดแต่งหน้าอีกครั้งจนเรียบ ห้า ถอดแบบเหล็ก พร้อมตัวอย่างที่บดอัดแล้ว ออกจากฐานเหล็ก เพื่อนำไปชั่งน้ำหนักสำหรับคำนวณความแน่นของตัวอย่างด้วยสมการนี้ การคำนวณหาความแน่นเปียก การคำนวณหาความแน่นแห้ง หก ประกอบแบบเหล็กพร้อมตัวอย่างดังกล่าว กลับไปยังฐานเหล็ก แล้ววางกระดาษกรองแผ่นใหม่ลงบนฐานเหล็ก แล้วพลิกแบบเหล็กพร้อมตัวอย่าง โดยให้ด้านล่างของแบบเหล็กอยู่ด้านบน เป็นตัวอย่างสำหรับชุดที่หนึ่ง ต่อจากนั้นทำการเตรียมตัวอย่างอีกสองชุด สำหรับทดสอบน้ำหนักบรรทุกของดินต่อไป การเตรียมตัวอย่างแบบแช่น้ำ หนึ่ง ให้ทำการเตรียมตัวอย่างตามการเตรียมตัวอย่างแบบไม่แช่น้ำ สอง วางกระดาษกรองและแผ่นทองเหลือง ลงบนตัวอย่างแล้วตามด้วยน้ำหนักโลหะ ซึ่งสัมพันธ์กับน้ำหนักของผิวถนนที่ใช้ก่อสร้างจริง แต่หากไม่ได้กำหนดไว้ ให้ใช้น้ำหนักโลหะรวม สิบ ปอนด์วางทับลงไป สอง แช่ตัวอย่างทั้งสามชุดลงในน้ำ โดยให้ระดับน้ำสูงกว่าผิววัสดุไม่ต่ำกว่าหนึ่งนิ้ว เพื่อให้น้ำสามารถไหลผ่านตัวอย่างได้อย่างอิสระ วางสามขา พร้อมอุปกรณ์วัด ลงบนแบบเหล็ก สาม จัดให้ก้านของอุปกรณ์วัดสัมผัสอยู่กึ่งกลางบนแกนของแผ่นทองเหลือง แล้วจึงปรับเข็มบนอุปกรณ์วัดไว้ที่เลขศูนย์ บันทึกเป็นค่าเริ่มต้น สี่ บันทึกค่าการบวมตัวของตัวอย่างทดสอบทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากอุปกรณ์วัดจนกระทั่งครบ เก้าสิบหก บวกลบ สอง ชั่วโมง หรือเมื่อตัวอย่างทดสอบหยุดการบวม ห้า นำตัวอย่างขึ้นจากน้ำ แล้วเอียงแบบเหล็กให้น้ำไหลออกประมาณ สิบห้า นาที จนไม่มีน้ำขังบนบริเวณผิวหน้า ระวังอย่าให้ผิวหน้าของตัวอย่างเสียหาย ยกแผ่นทองเหลืองและน้ำหนักโลหะออก แล้วถอดแบบเหล็กพร้อมตัวอย่างออกจากฐานโลหะ หก ชั่งน้ำหนักแบบเหล็กพร้อมตัวอย่าง จดบันทึกแล้วเตรียมทำการทดสอบน้ำหนักบรรทุกดินต่อไป การทดสอบน้ำหนักบรรทุกของดิน Bearing Test
หลังจากเราได้หน่วยแรงต้านทานแรงกดของวัสดุที่ระยะความลึกหรือระยะจมของแท่งกดที่ระยะต่างๆแล้วเราก็จะนำไปเปรียบเทียบกับค่าหน่วยแรงต้านทานแรงกดของหินคลุกบออัดมาตรฐานที่ระยะจมที่ความลึกหรือระยะจมของแท่งกดที่ความลึกเดียวกัน เพื่อเปรียบเทียบมาเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ ซี บี อาร์
ขั้นตอนการทดสอบ หนึ่ง นำน้ำหนักโลหะเท่ากับน้ำหนักของผิวถนนที่ทำการก่อสร้างจริง หรือน้ำหนักโลหะรวมเท่ากับ สิบ ปอนด์ วางลงบนตัวอย่าง หากทำการทดสอบแบบแช่น้ำ ให้ใช้น้ำหนักโลหะเดียวกันระหว่างการแช่น้ำในการทดสอบ เพื่อไม่ให้เกิดการยกตัวของดินขณะทำการทดสอบ สอง นำตัวอย่างขึ้นตั้งบนที่ตั้งของเครื่องกดโดยตั้งให้แท่งกดอยู่ตรงพอดีกับรูตรงกลางของน้ำหนักกดทับ แล้วจึงค่อยๆปรับให้แท่งกดสัมผัสกับผิวหน้าของตัวอย่าง สังเกตการกระดิกของอุปกรณ์วัด ปรับเข็มอุปกรณ์วัดสำหรับอ่านแรงกดให้เริ่มต้นที่ศูนย์ สาม ติดตั้งอุปกรณ์วัดการเคลื่อนตัว แล้วจึงเริ่มกดแท่งกดลงบนตัวอย่างทดสอบ ในอัตราการกดเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นิ้วต่อนาทีอย่างสม่ำเสมอ แล้วนำตัวอย่างพร้อมแบบเหล็กออกจากแท่นของเครื่องกด เพื่อนำไปเก็บตัวอย่างหาความชื้น ตัวอย่างที่ทำการแช่น้ำ ให้เก็บตัวอย่างจากผิวด้านบนลงไปประมาณหนึ่งนิ้ว เพื่อไปหาความชื้น จากนั้นดำเนินการทดสอบต่อกับตัวอย่างที่เตรียมไว้อีกสองตัวอย่าง การคำนวณหาปริมาณความชื้น การคำนวณหาความแน่นเปียก การคำนวณหาความแน่นแห้ง การคำนวณค่าการบวมตัว การคำนวณเส้นโค้งการกดและค่าร้อยละ ซี บี อาร์ เขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นจากแท่งกดกับระยะกดในหน่วยของแต่ละตัวอย่างดังตัวอย่างต่อไปนี้ ถ้าความสัมพันธ์มีลักษณะโค้งคว่ำไม่ต้องทำการปรับแก้ แต่ถ้ามีลักษณะหงายขึ้น ซึ่งเกิดจากการอ่อนยุ่ยที่ผิวหน้าของตัวอย่างขณะแช่น้ำ ต้องทำการปรับแก้กราฟให้เริ่มจากศูนย์ โดยการลากเส้นต่อช่วงความยาวของกราฟที่มีความชันคงที่ลงมาสู่แกน x แล้วจึงกำหนดให้จุดนั้นคือตำแหน่งที่มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วจึงอ่านค่าความเค้นที่เกิดขึ้นที่ระยะจมของแท่งกดที่ปรับแก้ใหม่ โดยเริ่มอ่านที่ระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดสอง ดังรูป แล้วจึงคำนวณร้อยละ ซี บี อาร์ จากสมการต่อไปนี้ โดยค่า เอส ที คือค่าหน่วยแรงกดหินคลุกมาตรฐาน สามารถอ้างอิงค่ามาตรฐานจากตารางดังนี้ จากนั้นจึงเปรียบเทียบค่าร้อยละ ซี บี อาร์ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดสอง นิ้ว โดยมีขั้นตอนการพิจารณาคือ ถ้าค่าร้อยละ ซี บี อาร์ ที่ระยะจม ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว มากกว่าที่ระยะจม ศูนย์จุดสอง นิ้ว ให้รายงานผลที่ระยะจม ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว ถ้าค่าร้อยละ ซี บี อาร์ ที่ระยะจม ศูนย์จุดสอง นิ้ว มากกว่าที่ระยะจม ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว ให้ทำการทดสอบใหม่ ซึ่งเมื่อทำการทดสอบใหม่แล้ว ถ้าค่าร้อยละ ซี บี อาร์ ที่ระยะจม ศูนย์จุดสอง นิ้ว ยังคงมากกว่าที่ระยะจม ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว ให้รายงานผลที่ระยะจม ศูนย์จุดสอง นิ้ว จากนั้นจึงเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความแน่นแห้งของวัสดุกับร้อยละ ซี บี อาร์ จากนั้นจึงนำค่าความแน่นแห้งสูงสุดของตัวอย่าง วัสดุจากการบดอัดดินในห้องปฏิบัติการ มาพิจารณาร้อยละ ซี บี อาร์
เมื่อเราได้เปอร์เซ็นต์ ซี บี อาร์ กับความแน่นแล้ว เทียบกับความแน่นแล้วเราก็จะนำมาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความแน่นแห้งกับเปอร์เซ็นต์ ซี บี อาร์ เพื่อมาหาค่าเปอร์เซ็นต์ ซี บี อาร์ ของวัสดุนั้น และจะนำเปอร์เซ็นต์ ซี บี อาร์ นั้นไปพิจารณาว่าวัสดุดังกล่าวเหมาะสมกับชั้นโครงสร้างทางชั้นไหน